ครับอันนี้ก็เป็นพลอยหลากสีที่เมื่อกี้เราถ่ายชุดแรกไม่ได้เปิดไฟ ชุดนี้เราเปิดไฟให้ดูเทียบกับระหว่างไม่เปิดไฟกับเปิดไฟ สีสะท้อน แสงสะท้อนไม่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นพลอยกลุ่มที่ ระยิบระยับสวยงามนะครับเป็นพลอย มรกตจันทบุรี พลอยบุตรจันทบุรีพลอยเนื้อแข็งนะครับ มี หลายสีรวมๆกันนะครับก็ถ้าเป็นอยู่ในหมู่เดียวกันอยู่รวมๆกันก็จะสวยครับเป็นพลอยเนื้อแข็ง บางเม็ดก็ มี สี ซ่อนอยู่เป็นสี สีเหลืองสีเขียว อยู่ในเม็ดเดียวกันนะครับซ่อนอยู่ เป็น พลอยธรรมชาตินะครับพลอยธรรมชาติที่ สร้างสรรค์โดย ธรรมชาติไม่ได้ มนุษย์ได้ทำขึ้นนะครับ อันนี้เป็นลูกผสมระหว่างมรกตกับบุษราคัม สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง เป็นพลอย เอ่อที่เราเก็บไว้นานแล้วครับ เหมาะที่จะทำเครื่องประดับในรูปแบบต่างๆเป็นพลอย สีผสม ถ้าทำแหวนก็สวยเพราะว่าพลอยหลายสี อยู่ในเม็ดเดียวกัน ก็ มีแหล่งขายอยู่ที่ร้านเจนาเชยจันทบุรีนะครับพลอย จำพวกนี้นะครับ มีหลายไซส์ตั้งแต่ไซส์ครึ่งกะรัตขึ้นไป